สวัสดีค่ะพี่ๆ สวัสดีรักกี้นะคะ วันนี้จะพามาดูน้องแมวในห้องบ้านเราค่ะ ตัวนี้ชื่อน้องมานะค่ะ โอ้ น้องมานะ มานะรู้ไหมว่า มานะเกิดตัวที่ 1 นะ หนูเกิดวันที่ 14 สิงหาคม 2565 หนูเกิดมาเนี่ย มามีคลอดหนูมา หนูเกิดมาตัวที่ 1 เกิดมาตัวจิ๋วหลิว แต่ว่าหางหนูจะนี่ค่ะ เป็นหางกวักนะลูก เออ มามีเป็นคนคลอดหนูมาเองเลยแหละ หนูคลอดง่ายมากเลยอะ่ะ เออ <laughs> แล้วหนูก็เกิดมาเก่งมากเลย แล้วมามีไม่รู้จะนิยามสีหนูว่าสีอะไรอะลูก อันนี้คือสีอะไร สีอะไรอะเนี่ยมีทั้งสีน้ำตาล สีทอง อะไรหมดปนไปหมดเลย ข้างๆนี่มีไปแอบเป็นสลิดด้วยนะ เป็นลายสลิดด้วยนะ ตัวต่อไป น้องมานี มานี มานี่ มานะ มานี มาแนะนำตัวก่อน <laughs> มานี <laughs> มานีเกิดตัวที่ 3 นะคะ ตัวที่ 4 แหละ จริงๆ ไอ้คอกนี้เขาจะมีสี่ตัว มานี มานีเกิดตัวที่ 4 อ้าว เป็นน้องเล็กสุด แต่ว่าตัวใหญ่สุด เอ้ย หนูหัวอยู่ไง มานี่ ตาเอ <laughs> เอ๊ะ มานีเกิดตัวที่ 4 ใช่ไหม มามีก็เป็นคนคลอดหนูมาเองเลย หนูเกิดตัวที่ 4 แต่แปลกมาก ทำไมหนูถึงสีไปเหมือนไอตัวที่ 1 แต่ห่างกัน แตกต่างกันแค่ตรงหางค่ะ อันนี้เขาจะน่ารัก มานีนุ่มนิ่ม ขนนุ่มมากนะคะ นี่เขาเป็นแมวไทยนะ แต่ขนนิ่มมาก นี่ น้องมานี มาถึงสุดหล่อปิติ อันนี้เขาเกิดตัวที่ 3 ค่ะ เนี่ย มามีคลอดหนูเองเลยนะ หนูเกิดมาก็สีอย่างนี้เลยเนาะ รู้ไหม เออ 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 เอาสิ เอาสิ แล้วทีนี้ห้องนี้จะมีแก๊งพี่นะคะ จะเป็นพี่เขา ไอ้นี่เกิดสิงหากัน ส่วนพี่นี่เกิดมกราค่ะ เกิด 14 มกราค่ะ ปีเดียวกัน อันนี้ชื่อพี่มีใจ เออ จริงๆ แล้วแม่ของพี่มีใจกับเด็กๆ ทั้งสามเขาเป็นพี่น้องกันค่ะ ก็เลยกินข้าวโชว์ นี่มีใจกินอาหารของมีใจจะเป็นอาหารพิเศษ น้องกินข้าวของน้องนี่ อ่ะ นี่ นี่อร่อยมาก อร่อยมาก เออ <laughs> อันนี้ชื่อพี่มีใจนะคะ จะเป็นพี่ เกิดมกรา ส่วนสามตัวเกิดสิงหา แต่ปีเดียวกันค่ะ นี่ อันนี้พี่มีใจ นี่แม่ก็คลอดมากับไม้กับมือเนี่ย คุณมือกับมือมือ เอากินข้าวนะลูกนะ อร่อยมากเลยนะ